แม่ป๊าไปต่างประเทศอะ ถ้ายักษ์ทำได้ดี ยักษ์ก็ได้กลับเร็ว แต่ถ้ายักษ์ทำไม่ดี ยักษ์ก็ต้องอยู่อีกนานในป๊า แต่ถ้าไปรอบนี้นะ ถ้ายักษ์ได้กลับมานะป๊า ยักษ์ จะบวชให้ป๊านะ เอ้ยป๊าอยากไปดีกว่า พอดีรถมารอแล้ว
เดี๋ยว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 
เอ้ยป๊ามี
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าไปส่ง
นี่เขามีคนมารอแล้วไม่เป็นไรหรอกป๊า
เอานะฮะเดี๋ยวป้าไปส่ง ไปเดี๋ยวป้าไปส่ง
ป๊า อย่าโกหกป๊า อยากไม่ไปต่างประเทศหรอก ป๊า อยากขอโทษ ถ้าผมเชื่อป๊าแต่แรกอะ ชีวิตมันคงไม่พังแบบนี้หรอก
ไม่เป็นไร <laughs> สวัสดีครับคุณตำรวจ
สวัสดีครับ
ครับ เอาไปแบ่งกันกินนะครับ กุนเชียงเจ้านี้อร่อยมากเลย
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ฝากดูแลลูกผมด้วยนะครับ
ได้ครับ